ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมนัดกับ Daebak Unnie ค่ะ วันนี้ทำ YouTube ด้วยกันวันนี้ผมตอนนี้ผมกำลัง นั่งรถไฟใต้ดินครับ ที่นี่รถไฟใต้ดินมกตงครับผมลงรถที่นี่ครับ แถวนี้มีบ้าน Daebak Unnie ครับผมกำลังไปครับวันนี้อากาศหนาวมากๆครับที่นี่ Starbucks ครับ ผมแวะไป Starbucks ครับแล้วก็ดื่มกาแฟ ผมกำลังไปครับแถวนี้ผมมาครั้งแรกวันนี้ครับ 화곡동ครับ 화곡동คุณเพิ่ถึงแล้วครับร้านนี้ ร้าน Daebak Unnie ครับ 대박 곱창แถวนี้ผมอยากจะซื้อของแต่แถวนี้ ร้าน ร้านไม่มีผมจะซื้อของ เล็กๆครับ อันนี้วัฒนธรรมเกาหลีครับแต่แถวนี้ไม่มีร้านผมจะหาครับ ที่นี่มีร้านครับผมจะซื้อผลไม้ ผมจะซื้อผลไม้ครับ ของขวัญเล็กๆผมซื้ออันนี้ครับครับละ ผมถึงแล้วครับที่นี่ร้าน Daebak Unnie ครับ ผมเข้าไปข้างในครับ ตอนนี้ Daebak Unnie กำลังทำอาหารไทยครับ <laughs> ผมดีใจ ตอนนี้เทบักเทบังนิมกำลังทำอาหารไทยทำอาหารไทยอะไรครับ
วันนี้ทำอาหารไทย อบวุ้นเส้นนะ
อ๋อกุ้งอบวุ้นเส้นอ๋อผมชอบมากๆอันนี้ ผมคิดว่าอาจจะคนเกาหลีส่วนมากก็กินได้อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น
เคยกิน
เออผมก็เคยทำครับ
อ๋อ진짜 요
ที่ เมื่อก่อนผมทำคลิปกุ้งอบวุ้นเส้น
สวัสดีครั้งแรกค่ะก็ไม่แน่ใจว่า
โอ้วันนี้ดีใจ
อร่อย
วันนี้ดีใจมากๆผมชอบมากๆ
แล้วก็วันนี้อ๋อตำมะม่วง
มะม่วงโอ้
ใส่หอยด้วย
จริงๆเหรอโอ้ผมตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะ แต่ว่า เผ็ดมากเลย
เผ็ดเหรอ
<laughs> กินได้ไหมคะ
<laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมพยายามครับกินเมื่อวานผมดื่มเหล้าแต่ผมร่างกาย <laughs> ไม่สบายนิดหน่อย <laughs> ก็อันนี้เครื่องควันเล็กๆครับอันนี้เครื่องควันเล็กๆครับอันนี้ซันครีมครับซันครีม ผมคิดว่าอันนี้คุณภาพดีมากๆปกติซื้อไม่ได้ร้านครอบครัวผมอันนี้เอ่อใช้อันนี้ก็ดีมากๆ
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับ
밖에 없는데
อันนี้ทุกคน Daebak Unnie ทำอาหารไทยเก่งมากครับเก่งกว่าคุณพ่อเกาหลี น่ากินไหมครับโอ้สวยสวยสวย สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพ่อเกาหลีครับ
เตบอนหญิงนะคะ
เจอกันดีใจมากๆครับวันนี้
ดีใจจริงๆนะคะ
<laughs> ผมรู้จัก Daebak Unnie นานแล้วครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ผมเอ่อเริ่มยูทูบเบอร์
ค่ะ
เวลาเอ่อตอนเริ่มยูทูบเบอร์ผมตอนจากตอนนั้นผมรู้จัก Daebak Unnie
อ๋อ โอ้진짜요 โอ้
แล้วก็ผมอยากจะเจอกันเอ่อ Daebak Unnie มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็ทำอาหารไทยเก่งมากครับ <laughs> มีสนใจเพราะฉะนั้นผม
อ่าขอบคุณค่ะ
วันนี้ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้น
อ่า ฉันก็ดีใจจริงๆนะคะเนี่ย
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ โอ้อาหารอร่อยมากๆน่ากินมากๆโอ้ทำอาหารไทยเก่งมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อก็เก่งมากเลยค่ะ
<laughs> คุณพ่อก็พยายาม เพราะว่าผมชอบประเทศไทยแล้วก็ชอบอาหารไทยอืมอ่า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 
อ๋อ คือ แต่ว่าไม่มีไม่มีมะละกอ
มะละกอไม่มี <laughs> โอ้มะม่วงไม่เคยกินโอ้วันนี้วันนี้
อ๋อจริง
วันนี้ดีใจมากๆครับอ๋อ
ๆและใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
อ่าปลาร้าอ่าคุณพ่อกินได้ปลาร้า
ค่ะ โอ้เก่งมาก
<laughs> เมื่อก่อนผมยำขนมจีนตอนนั้นก็ใส่ปลาร้าแล้วก็อร่อย
อ๋อ
<laughs> คน
คิดว่าเป็นคนไทย
ตอนนี้คุณพ่อเปลี่ยนเป็น
<laughs>
<laughs> คนไทยไม่คิดถึงกิมจิจิเก
อ๋อจริง
คิดถึง <laughs> คิดถึงต้มยำกุ้ง
โอ้ my god อ๋อ
<laughs> อืม
ทานไทยอร่อยนะคะ
ทานครับครับครับอืมอยากชิมครับคุณพ่อ
ก่อนค่ะ
อืม อายุสูง <laughs> ชิมก่อน คุณพ่อชิมครับ แต่อันนี้น่ากินแต่เผ็ด
เผ็ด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 มากเลยค่ะ
อ๋อ เผ็ดมากอันอันนี้หอยครับอันนี้อืม
ค่ะ
อันนี้ของเกาหลีครับอูหลงอันนี้อูหลง
맞아 요 예 우 렁 우 렁
อันนี้เกาหลีครับเกาหลีชิมครับ
โอ้ยตื่นเต้นมาก
อืม โอ้ เผ็ด เผ็ดเผ็ดอืม
อร่อยไหมคะ
อืม อันนี้พริก
ค่ะพริก
พริกป่นไทยครับอันนี้ โอ้
อ๋อคือพริกแห้งพริกแห้งค่ะ
เผ็ดมาก อืมอืมพริกแกงของไทย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเผ็ดเผ็ดมากๆค่ะ
อืม
โอ้ ไม่มีข้าวครับข้าวข้าวสวย
มีมีกุ้ง <laughs> อ้าว드릴까요?
โอ้
뭐?
โอ้เผ็ดเผ็ดอืมน้ำเปล่า โอ้ทุกคนเผ็ดมากๆค่ะ
แต่ว่า
อืม
ที่ไทยปลูกดีค่ะ
อืมผมคิดว่าคนไทยก็กินไม่ได้ โอ้ตกใจตกใจ
คุณพ่ออยากกินข้าวก็ซื้อมาแล้วนะคะ
เพราะว่าเผ็ดมากๆผม
ค่ะ
ผมขอร้องอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวสวยครับ เผ็ดมากๆไม่เคยไม่เคยกินเผ็ดขนาดนี้ครับ
จริงเหรอคะ
ปกติกินแบบนี้
ค่ะ
คนไทยตกใจ
คนคนไทย
อ๋อ
แบบนี้กินแบบนี้ธรรมดาค่ะ
คนธรรมดาอ๋อไม่เคยกิน
ค่ะ โอ้
อันนี้อีสานอันนี้อีสานครับอีสาน
คนไทย ค่ะอีสานค่ะ
คนอีสานอันนี้กิน
ค่ะ
โอ้ ตกใจตกใจคุณพ่อตกใจมากวันนี้ แล้วก็ชิม วุ้นเส้นครับกุ้งอบวุ้นเส้นชิมครับ
ค่ะ
อืมน่ากินมากอันนี้ก็เผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะ
น่ากลัวน่ากลัว ชนกุ้งครับ ชนกุ้งครับ
อื ม
อืม อืม태국 냄새
그죠?
กลิ่นไทยอืม
อ่ะใช่
อันนี้ไม่เผ็ดอร่อยมากๆครับ
ไม่เป็นเลยค่ะ
อืม
ใส่ผักชีด้วยค่ะ
อืม 태국 냄새
ใส่พริกไทย
อืม ครอบครัวผมชอบผักชีมากๆภรรยาผมชอบมากๆครับ
อ๋อเหรอ อืม
อืม จริงๆอร่อย
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยมากอืม
อันนี้ทำครั้งแรกค่ะ
อืมอันนี้ครั้งแรกอ๋อ
ค่ะ อืมเผ็ดจริงๆ
อร่อยมาก
<laughs> เผ็ดจริง
Daebak Unnie เปิดร้านอาหารไทยได้
ๆโอ้จริงเหรอคะ
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคิดว่า Daebak Unnie คุณพ่อรู้ว่า Daebak Unnie ก็มีชื่อเสียงส้มตำ언니 ส้มตำ
อ่าค่ะ
ทำส้มตำเก่งมาก
ค่ะ ชุดที่สองส้มตำหมดนี้ค่ะ
อืมอืมอืม อาหารไทย ชอบที่สุดอะไรครับชอบที่สุด
ชอบที่สุดคือส้มตำค่ะ
ส้มตำอืมทำไมชอบที่สุดส้มตำครับมีหลายๆอาหารไทยอืม
อืม ฉันเวลาอยู่เมืองไทยไปเที่ยวก็เอ่อกินส้มตำครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้ยอร่อยมากเลยก็
อืมอืม อ๋อ อืมอืม
ทุกวันกินส้มตำค่ะ
อืมคนเกาหลี อาจจะส่วนมาก
อ๋อค่ะ
ชอบส้มตำ
ค่ะ
อืมอืม
ใส่ปลาร้าชอบมากเลยค่ะ
อื
อืมอร่อยมากหอมมาก
ม อืมอืม อืม
คุณพ่อก็ ชอบอาหารไทยที่สุดคืออะไรคะ
ผมสำหรับผมผมชอบเอ่อต้มยำกุ้ง
อื
ส้มตำก็ชอบมากๆครับอืมต้มยำ
ม อื ม
ก็ คิดถึงทุกๆวันคิดถึงต้มยำกุ้ง
ค่ะ อืม ปกติคนคนเกาหลีอายุมาก
อืม
ก็กินไม่ได้ต้มยำกุ้งค่ะ <laughs> ค่ะไม่ชอบผักชี
ไม่ได้ไม่ได้คือผักชี
<laughs> โอ้เก่งมากเลยค่ะ
อืม คุณพ่อก็ไม่ผมคิดว่าคุณพ่อไม่คนธรรมดาก็
อ๋อ <laughs> ปลูก
แปลกคนแปลกแปลก
ค่ะ ทำอาหารไทยบ่อยๆใช่ไหมคะ
เพราะว่าผมทำ ยูทูบเบอร์
อืม
คอนเทนต์คอนเทนต์ทำอาหารไทยเพราะฉะนั้น
ดู อืม
อาทิตย์ละอาทิตย์ละสองครั้งอย่างในสองครั้งก็ทำอาหารไทยครับ
ว้า วยูทูบเบอร์เป็นเป็นเป็นทำอาหาร
อืม
ใครชอบที่สุดคะ
ผมชอบเอ่อสะใภ้เกาหลีรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
<laughs> ผมชอบ
ดังมากเลย
ผมชอบครอบเขาผมชอบครอบครัวเขาเพราะว่าครอบครัวเขา
<laughs> ค่ะ
น่าจะความสุขแล้วก็ดีมากๆครับบรรยากาศดีมากๆผมเคยไป
อ่า ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เคยไปเหมือนกันค่ะ
ผมดูยูทูบ อันนี้ Daebak Unnie ไปสะใภ้เกาหลีอืม
ค่ะนั่น
อืม
โอ้อาหารเกาหลีก็
อืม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 
อร่อยมากเลยก็ ครอบครัวมีความสุขมากๆเลยก็ดีใจจริงๆนะคะ
แล้วก็สุภาพแล้วก็ดีใจสุภาพครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออผมครั้งแรกทำ YouTube ผมทำตาม สุดสะใภ้เกาหลี <laughs> ตอนนี้ก็ตอนเมื่อวานก็ทำตาม
โอ้ จริงเหรอคะ อ่าดูแล้วดูแล้วนะคะคลิปดูแล้วฉัน
สุดสะใภ้เกาหลีครับ ผมเอ่อไปสามครั้งครับ
<laughs> อ๋อ
พาไปเอ่อนิสิเกาหลีก็ไป
อ่า
ก็ครอบครัวเขาก็ ดีมากๆต่อเอ่อต่อลูกค้า
อ่า ค่ะคนใจดีมากใช่ไหมคะ
<laughs> ตามใจดีมากๆครับ
ค่ะ
ตัวนี้ดังมาก
ค่ะ
<laughs>
ดังมากเลย
ก็ Daebak Unnie ก็ชอบประเทศไทยใช่ไหมครับอ๋อทำไมชอบเอ่อ
<laughs> ใช่ค่ะ อื
ประเทศไทยครับ
ม แค่
อืม
ชอบอะไรก็ได้ชอบมากเลยค่ะ
อืมอืมอะไรก็ได้อ๋ออืม
อาหารก็ชอบคนไทยก็ชอบวัฒนธรรมก็ชอบ
อืม วัฒนธรรมอืมอืม
อะไรก็ได้ชอบมากเลยค่ะ
อืมอ๋อตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เมื่อสิบสิบ
<laughs>
สิบ
กี่ปีก่อน
สิบสิบปีสิบเอ็ด
อ๋อ
ปีก่อน <laughs> นาน
อ๋อ นานแล้วอ๋อ
นานมากเลยค่ะ
ในอนาคตก็ชอบครับ
<laughs> อ่ะ เออคุณพ่ออยู่เมืองไทยเคยอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ
<laughs> อืม เอ่อยี่สิบปีก่อน
อ๋อ
ยี่สิบปีก่อนครอบครัวผมพาครอบครัวทั้งหมดไปกรุงเทพครับตอนนั้น
อ๋อ ทำงานใช่ไหมคะ
คุณพ่อเป็นเอ่อข้าราชการครับ공무원ข้าราชการ
อ๋อ
ตอนนั้นมีสอบครับมีสอบเชื่อม봐가지고 유학 갔어요ไปเรียน
ว้าว
<laughs> ไปเรียนไปไปเรียนไปเรียนปริญญาโท ที่กรุงเทพครับ
เฮ้ยเก่งมากเลย
<laughs> ตอนนั้นก็ลูกชายอายุหกขวบ
ว้าว โห
พาไป แล้วก็มีความทรงจำดีมากๆครับ
โอ้
ตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนคุณพ่อชอบประเทศไทย ชอบอาหารไทยชอบวัฒนธรรมไทยทั้งหมดอะไรก็ได้ชอบมากๆครับ แล้วก็ <laughs> ชอบเออ ชอบร้องเพลงก็ครับเพลงเพลงไทยชอบเพลงไทย
อ๋อเพลงไทยชอบอะไรคะ
เออตอนเออตอนนี้
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งก็ชอบบอกก่อนสมัยก่อนสามสิบปีก่อนผมชอบเบิร์ดเบิร์ดรู้จักไหมเบิร์ด
อืม ไม่รู้
<laughs> อาริส มันเบิด
สามสิบปีก่อน
แต่ตอนนี้ตักซิริพลรู้จักไหมตักซิริพล
ไม่รู้ ตัก
อันนี้ดึงดันดึงดันไม่รู้ดึงดัน
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้มีชื่อเสียงมากๆดึงดัน้
โอ ดึงดัน
ดังดังมากดึงดัน
โอ
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว
้ อุ้ย
และก็รักเธอมากจนล้นใจ อันนี้
เก่งว่ะ
ใครรู้จักใครก็ได้รู้จัก
ค่อยค่อยได้ยินเร็วค่ะคิดว่ารู้สึกว่าเพราะว่าคือพอพอ
อืมอืม อันนี้ดังมากค่ะ อ่า
มีแบนด์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็
อันนี้มีชื่อเสียงมากๆปีก่อนอันนี้ดังที่สุด
เพลง อ๋อ
ดึงดัน เพลงชอบเพลงอ่านักเพลงชอบ
อ๋อชอบ
ใครครับ
อ่าลุงซัมชิกอรู้จักไหมคะ
อ่าอันนี้เพลงอะไรครับมีเพลง
เพลงเป็นทุกอย่าง
อ่าทุกอย่าง
ค่ะเป็นทุกอย่าง
เพลงแนะนำครับ
ลืมเร็วค่ะ
<laughs> ลมนะ
ทำไมไม่เก่งคะ
อร่อยมากครับอ๋อผมก็พยายาม ถึงแม้ว่าเผ็ดแต่คุณพ่อต้องกิน มีข้าวสวยก็มี อันนี้เผ็ดเผ็ดแต่เอ่อ ทำให้สดชื่นครับสดชื่นทำให้สดชื่นครับอันนี้กับข้าวสวยกับครับ อันอันนี้เท่านั้นส้มตำเท่านั้นกินไม่ได้ครับข้าวสวยกับ อืม อืม อืมอร่อยแต่เผ็ด เผ็ดมาก เปรี้ยวเผ็ดหวาน เปรี้ยวเผ็ดหวานอันนี้จริงๆอาหารไทย
ค่ะ
ถ้าคนเกาหลีอันนี้กิน ตายแล้วครับตายแล้ว
เห็นแล้วก็ไปแล้ว
ถ้าคนเกาหลี คุณปู่ก็ไม่เคยกิน
<laughs>
เผ็ดขนาดนี้ เผ็ดมาก
แพ้จริงๆนะคะ
อันนี้ตามตาม
ลำใหญ่
เผ็ดจะอร่อยมากๆครับ
ปกติคนเกาหลีอันนี้กินไม่ได้ค่ะ
อืมกินไม่ได้อืม
อืมอย่างนี้นะคะ
อืมครั้งหน้าคุณพ่อทำอาหารไทย
อืม
ให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
Daebak Unnie ครับ ส้มตำครั้งแรกผมก็ทำส้มตำ
เผ็ดใจไหมคะ
แต่ไม่เผ็ดขนาดนี้ ไม่ เผ็ดและอร่อย ผมคิดว่าคนไทยอัน คนไทยคนธรรมดานี่กินไม่ได้
อ๋อใช่ไหมคะ แต่ว่าผู้หญิงก็ชอบเผ็ดมาก ค่ะเผ็ดเผ็ด
โอ้ ผู้หญิงแข็งแข็งแรงกว่าผู้ชาย
เพราะว่ากินแล้วก็ไม่มีหมดไปสเตรส
อืมสดชื่นทำไมอื
ค่ะ ค่ะ
ม อ๋อ ถ้าเวลาเผ็ด
อุ้ยเวลาเวลาเผ็ดเผ็ดมากเลยแล้วก็กินกินแล้วก็
ถ้าดื่มอันนี้ก็
สบายสบาย
<laughs>
สบายสบาย
คุณพ่อกินกุ้งอบวุ้นเส้นครับ
น่ารักจังเลยค่ะ
อ๋อ เออ โอ้เผ็ดเผ็ด
ต้องกินเกลโพสนะคะ
ลูก โอ้ ตกใจตกใจ
오늘 땀 너무 흘리시는
ปลูกผักบุ้งแล้วก็อะไรปลูก
ปลูกมะเขือ
อ่ามะเขือ
มะเขือแล้วก็
เออผักบุ้ง
ถั่วฝักยาว
อ่าถั่วฝักยาวอืม
ค่ะแล้วก็ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่ายโอ้มีหลายหลายมีหลายหลายชนิด
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่า ยากมาก <laughs> ยากมากเลย
<laughs> แต่ยาเยอะเยอะ
แต่ว่าฉันขี้เกียจมากเลยก็ไม่ไปบ่อยค่ะ
อืม ไม่เคยปลูก ปลูก
ไม่ค่อยครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
ปลูกผักครับอ๋อครั้งแรกอ๋อ ผมดูคลิป <laughs> ก็ผมตอนนั้นผมอิจฉามากๆเพราะว่าผมไม่มีเม็ดครับไม่มีเม็ด
<laughs> อืม อ่าแม่
เม็ดผักเอาไม่มีเม็ดเออ เม็ดซื้อไม่ได้ปีนี้ผมอยากจะปลูกผักไทยเยอะๆครับหลายๆชนิด
โอ้ โอ้อะไรคะ
เพราะว่าเอ่อคุณพ่อเอ่อมีชนบท
อ๋อ 진짜요 โอ
มีที่ดิน เยอะ
้
แต่ผมอยากจะ
ไกล
ผมอยากจะซื้อเม็ดครับ ทุกคนถ้ามีวิธีให้รู้จักคุณพ่อครับซื้ออะไรครับ
อื ม
ที่ประเทศไทยก็
ส่งส่งได้ค่ะส่งได้ค่ะ
ส่งได้ไหมครับ อืม
ฉันคอยมี เอฟ ซีก็ให้ให้เม็ด
อ่า อ๋อ
แล้วค่ะเขาบอกว่าอยากอยากซื้อเม็ด
อ๋อจริงๆเหรอ อืม
อ๋อสั่งได้
อ่า
คือคาโก
อ่าสั่งได้เหรอ
คาโกสั่งได้ค่ะค่ะ
ถ้า เอฟ ซี <laughs> ถ้า เอฟ ซี มีสนใจ <laughs> ดูคุณพ่อเอ่อปลูกผักไทยครับช่วยให้ผมครับ
ช่วยหน่อยค่ะ
ช่วยค่ะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามคุณพ่ออยากจะปลูกเอ่อผักไทยปีนี้ครับแล้วก็ทำกินไม่ไม่ขาย
อืม <laughs> ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายไม่ขาย
ฉันก็วันนี้เหมือนปีนี้ก็
อืม อ๋อ
ทำปลูกไทยค่ะ
อืมอืมปลูกด้วยปลูกถ้าปลูกก็เม็ดด้วยกันครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ถ้ามีเม็ด ตำรวจไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไม่ขาย พูดคุณพ่อถ้าไปประเทศไทย มีสนใจว่าอืม ภาคใต้ครับ
ภาคใต้
ภาคใต้สงขลาหาดใหญ่
อาหาดใหญ่
หาดใหญ่สงขลาเพราะว่า คนเกาหลีไม่รู้จักภาคใต้
อ๋อ
คนเกาหลีส่วนมากไม่รู้ภาคใต้ครับ ถ้าไม่รู้ผมอยากจะคุณพ่ออยากจะแนะนำ
อืม
ให้ทุกๆคนภาคใต้ก็สวยภาคใต้อาหารก็อร่อย
โอ้ไม่ค่อยได้ยินค่ะภาคใต้
อืม เพราะฉะนั้นผมคุณพ่ออยากให้แนะนำครับคนเกาหลี
อืม
เผยแพร่ <laughs> ในเกาหลี คนเกาหลี ส่วนมากคิดว่าภาคใต้ก็อันตราย
อ๋อทำไมคะ
เมื่อระเบิด
อ๋อ
อันตรายแต่ผมได้ยินว่าไม่อันตรายครับ <laughs>
<laughs>
ผมไปแล้วก็ที่นี่ไม่อันตรายอันนี้สวยก็ให้แนะนำครับ
อ๋อ
<laughs> อันนี้กินอีกกินอีกครับ
แล้วก็ไม่ ไม่ได้ติดต่อ
<laughs> กินอีกครับ
อร่อยอร่อย
เผ็ดมากๆแต่สดชื่นครับ อืม อืม
คนไทยชอบมะม่วงสีเขียว
ชอบมากๆมะม่วง
ค่ะ
อันนี้กินอีกครับ โอ้
เป็นเป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะคะ
ปวดท้อง แต่ผมนี่ตอนนี้ผมชินแล้วครับชินครั้งแรก เผ็ดมากๆแต่
อ๋อ
ตอนนี้ ชินแล้วครับชิน แต่ต้องมีข้าวสวยครับ ต้องมีข้าวสวยโอ้น่ากินไหมครับทุกคน อืม อืมอร่อยอร่อย
อ๋อ
เผ็ดแต่อร่อย โอ้
ใช่ไหมคะเขา
ใช่ครับใช่
อ่า
โอ้
เป็นอะไรไหมคะ
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดอ๋อทุกคนเผ็ดมากครับ
จ้าจาน
อันนี้อะไรครับ
ไทยมิลค์ทีนะคะ
ถ้าอันนี้ถ้าเดิมอันนี้ก็สบายได้ไหมครับ
สบายสบายค่ะ
ขอบคุณครับ
ชุน
ขอบคุณมากครับ อืม ดีขึ้นดีขึ้น
อืมอร่อยมาก
วันนี้คุณพ่อถึงแม้ว่าไปโรงพยาบาล ต้องกินอันนี้ ต้องกินครับ
พรุ่งนี้ตื่นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าไปโรงพยาบาล ถ้าไปโรงพยโรงพยาบาลเสียชีวิตก็
เสียชีวิต
กินอันนี้ส้มตำ ปกติทำส้มตำก็เผ็ดขนาดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมตกใจตกใจ
<laughs>
กินครับ <laughs> ไปโรงพยาบาลครับ <laughs> ไปโรงพยาบาล <laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆครับอร่อยมากๆแต่เผ็ดมาก
ขอบคุณค่ะ <laughs> ต้องต้องไปโรงพยาบาล
ๆผมไม่แน่ใจไปโรงพยาบาล <laughs> ฉีดยา
<laughs> ปวดปวดฉี่ใช่ไหมคะ
<laughs> ครั้งหน้าคุณพ่อทำอาหารไทยแล้วก็เลี้ยงให้
อ๋อ
Daebak Unnie ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครั้งหน้ามีโอกาสมีหลายๆโอกาสครับ
<laughs>
<laughs> จากวันนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะ
บ เจอกันใหม่ครับ
안녕แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
<laughs>